สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณบิ๊กอีกแล้วในรายการไขความลับซีซั่นที่ 2 วันนี้ EP ที่ 10 แล้วนะครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมว่า เวลาที่เราเมื่อยมือเมื่อยแขนและเราดัดข้อนิ้ว มันมีเสียงดังแบบ แล้วทำไมเวลาเราดัดข้อนิ้วมันถึงเกิดเสียงได้ล่ะ รวมทั้งถ้าเราทำบ่อยๆ จะเกิดอันตรายหรือไม่ วันนี้ครูบิ๊กจะมาไขความลับให้ฟัง ตอนที่เราดัดข้อนิ้วมือนะมันจะมีเสียงดังก๊อกนะอันนั้นมันเกิดจากการแตกตัวของฟองอากาศที่อยู่ในของเหลวในข้อที่เราเรียกว่าน้ำไขข้อซึ่งมีหน้าที่นะครับช่วยให้ข้อต่อสามารถงอเหยียดนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดนั่นเอง และเมื่อเราหักข้อนิ้วมือนะครับด้วยแรงและความเร็วมากกว่าการงอนิ้วแบบปกติ มันจะทำให้ความดันในน้ำไขข้อลดลงนะเกิดเป็นฟองอากาศขึ้นทำให้แก๊สในน้ำไขข้อไม่ละลายน้ำแล้วก็แยกตัวเป็นฟองอากาศเสียงดังก๊อกของเราก็คือการระเบิดของฟองอากาศนั่นเอง หลายคนคงเคยได้ยินว่าการหักข้อนิ้วบ่อยๆอาจทำให้เกิดอาการนิ้วล็อกได้แล้วก็การแตกตัวของฟองอากาศนะครับนะเวลาเราหักข้อนิ้วอาจส่งผลต่อนะไขข้อต่อกระดูกในอนาคตของเราได้นะแต่บอกเลยว่านะมันไม่เกี่ยวนะครับการหักข้อกระดูกแบบนี้นะไม่ส่งผลให้เกิดอาการนิ้วล็อกแต่อย่างใดเพราะจริงๆแล้วอาการนิ้วล็อกมันเกิดจากการที่ปลอกหุ้มเอ็นกล้ามเนื้อมันอักเสบแล้วมันก็จะหนาตัวมากขึ้นทำให้เราไม่สามารถงอนิ้วได้เราจึงเรียกอาการนี้ว่านิ้วล็อกซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะครับนะมาจากการที่เรามีพฤติกรรมการใช้มือหรือใช้ข้อนิ้วนะครับนะที่ผิดวิธีเป็นระยะเวลานานเกินไปส่วนอันตรายต่อกระดูกนะครับจริงๆแล้วไม่ส่งผลต่อกระดูกแต่อย่างใดแต่ถ้าเราทำบ่อยๆทำมากๆนะนานๆอาจทำให้ปลอกหุ้มข้อเสื่อมได้จะส่งผลให้กำลังนะการบีบของมือลดลงเพราะนะเอ็นหุ้มข้อมันไม่แข็งแรงนั่นเองดังนั้นจึงไม่ควรหักข้อนิ้วเล่นบ่อยๆเพราะมันจะส่งผลในระยะยาวได้ สุดท้ายแล้วนะคุณบิ๊กเชื่อว่านะข้อมูลนี้จะช่วยคลายความสงสัยของหลายๆคนได้ว่าเวลาเรานะเหนื่อยเมื่อยล้าเราหักข้อนิ้วนะเพื่อคลายเพื่อบรรเทาหรือบางทีเราทำกิจกรรมต่างๆมันมีเสียงดังจากข้อออกมาเองก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะเพราะว่าการเกิดเสียงจากไขข้อไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพขนาดนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่ควรหักข้อนิ้วเล่นบ่อยๆนะเพราะมันอาจส่งผลต่อเส้นเอ็นได้ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe กดแชร์ให้ครูบิ๊กด้วยแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ